ลุง
ครับผมโอ้
อย่างนะไปไหนตีตียังแยง
ไปซ่อเห็ด
อุ้ยก็เปิ้นประกาศฮะน่ะ
หยัง
เสือโคร่งมันมาคบไก่คบอะอย่างเจ้าบ้านแล้วก็หนีขึ้นดอยป้อหลวงประกาศห้ามขึ้นไปเซาะเฮ็ดเซาะอะอย่างอะอย่างสักอย่างบนดอยฮะน่ะ
ดอยบ้านเฮาอ่ะ
โอ้ตาท่าบอยน่ะ
โอ้แต่ค่ะ
โอ้
โอ้อันไหนหมอ
เปิ้นห้ามนะประกาศนะ
โอ้แต่กะ
โอ้จะไปไปเนอะนานเมื่อนะฝนตก
โอ้โอ้ โอ้ขอบคุณนักๆดอยบ้านเฮาดอยนี่
สู
ฮะหยังตุเออฮะ
นานเพิกมาอย่าง
อ๋อ อ๋อนางเออมาตะกี้อ่ะ
อืม
มาบอกว่า ดอยบ้านเฮาหมดเนี่ย เห็ดออกนักขนาดเดียวนี่
ฮะ
เห็ดแดงเห็ดไข่เหลืองเห็ดไข่ห่านออกเต็มดอยนี่วะสู
แล้วมันไปบอกใครเห็นแล้วกะ
โอ้โหนะ
แล้วสูไปบอกคือยังไป
จะได้ค่าบ่ว่าง
โอ้ยังอ่ะ
ตะกี้ผู้หลวงประกาศให้หมู่ประจายไปช่วยกันพอน้ำเหมือง
โอ้
หัวน้ำเข้าไปช่วยกันตืดหัวน้ำท่วมนะเดี๋ยวข้าจะไป้
โอ
สูไปซอกอ่ะ
อัน อันข้าไปบอก
เออไปเลยข้าจะไปที่จะประทานเขา
โอ้อันข้าจะไปละ
เออไปแต่งตัวแล้วก็
หมวกสู่เขาเอาหมวกไปไหน
ไปไวๆเลยเนอะข้าใจไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะไปละเออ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 
เร็ว ด่วนที่สุดเดี๋ยวประทานเขา
เออเออเออซอซาก่อน